ไปดีกว่า อ่าโอ้ย
พอทีเดียว
ทางเดียวก็พอ
ศพส่งถึงบ้าน
ทางนะครับหลบทางเขาออกไปก่อนเดี๋ยวเป็นลมร้อน
โอ้ต้องนะโมนะนั่งลงจะเห็นกันหลายๆคนนั่งลง นั่งลงนะโยมนะ นั่งลงนะ อ่า
เอามากไป เอานะอยู่เฉย
อยู่เฉยๆจ่าโยมไม่ต้องตื่นเต้นนะโยมนะแต่อาตมาตื่นเต้นอยู่แล้วอ่า
ไป
อ่า นั่นแหละหลวงพ่อ โอ้โหหลวงพ่อเบาๆหน่อย หลวงพ่อ
ไป มาลูก
อ่า
เออนี่นะ
อาโยมนั่งลงโอ้โยมไม่ได้นั่งเลยเนี่ย
ตานึกถึงตะกรุดด้วย
นะ ถ้ามาถ่ายวิดีโอให้ดูก็ได้คุณโยมนะ คุณโยมว่า
ทีแรกก็อย่าเพิ่งขยับนะโลกเราสักเยอะต้องสองที
ทีเดียวพอก็ พอแล้วก็
พอไหม
พอคนเดียวพอก็
หันให้ดีหันให้ดีลูกหันให้ดี
อ่ามีสักเยอะ
ก้มนะ
ไม่เป็นไร
เอาไว้
ค่อย เออ โอ้ อ่าเอาทำไมมันร้อนด้วยเนี่ย
เอา เออโยมนี่มา มาใกล้
เฉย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 ใจเย็นเย็น
ก้มลงไปนิด
โอ้ เนื้อเบาๆนะเบาๆนะหลวงปู่นะ อาจารย์มหาดุลบอกโอ้ย ยา โอ้ยมันร้อนมันร้อนทำมันหัว
อ๋อ หลังก็นะเดี๋ยวตาย
ดูนะก็จบนะก็พ่อวาธิฐานนะอ่ะ โอ้ยไม่ไม่ดังหลวงพ่อโกศลเป็นลมแล้วนะ โอ้ อ้าวอ้าวโยม นะโยมนี่คือของจริงของจริง ไม่ใช่ของโกหกนะ แต่โยมอย่าไปลงยูทูบให้นะ ขอร้องเอาไปดูเฉพาะส่วนตัวนะ อ่า
ลงไป
อ่าเหลือสองท่านนะเหลือสองท่าน นะ โอ้ เหลือสองท่าน
เดียว
โอ้โหหลวงพ่อเบาๆหน่อยสิครับผมเสียว อ่าเหลือคนเดียวครับ
คนเดียว
อ่าเหลือคนเดียวครับ
เหลือคนเดียวนะ
เก้าท่านใครจะบูชานะครับบูชาก็เตรียมรับกับพระอาจารย์เล็กนะครับ
ตัวเข้ามาเลย <laughs> มองหลัง
อ่า รับตะกรุดอธิษฐานครับ
ถ้าไม่ให้ก็
อธิษฐาน
ไปด้วยกันทั้งคู่
อ่าหลวงพ่อองค์ดำนี้นิยมมาทั่วโลกนะครับลงมาทั่วอีสานทั่วประเทศ
ก้มลง
อ่า โอ้โหหลวงพ่อเบาๆหน่อยสิ
เจ็บไหมเนี่ย
โอ้ ยกมา
อ๋อลูก